ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้กดติดตามแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ วันนี้นะคะรถรุ่นที่เก่งจะมานำมารีวิวนะคะ เป็นรถ Ford นะคะ Ranger รุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะในราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นรุ่นสีดำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าแบ็คตัวนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็นชุดนะคะ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ที่มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัวอักษรค่ะคำว่า Ford เป็นสีทูโทนนะคะ สีแดงตัดด้วยสีดำแบบนี้ พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม จุดนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ถัดลงมาค่ะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟนะคะ ครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวไฟตัว C แบบนี้นะคะ แสงเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกับตัวกันชนหน้าค่ะ สวยหล่อแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ ด้านบนฝากระโปรงเก่งลืมบอกไป ตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมความมีมิติให้กับตัวฝากระโปรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยตัวอักษรนะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger แบบนี้เลย ตัวนี้พี่ๆสามารถดีไซน์ให้กับรถพี่ๆได้เลยนะคะ ว่าจะต้องการเป็นสติกเกอร์คำไหนลายแบบไหนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบของสติกเกอร์คำว่า Ranger ถัดมาค่ะ ที่โป่งล้อด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นโป่งล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ ตัวนี้เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พี่ๆค่ะเก่งไม่ได้ทำการเจาะตัวรถของพี่ๆแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ว่าทำการติดตั้งนะคะ ด้วยกิฟล็อกอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ถัดมาค่ะด้านล่างนะคะ เป็นในส่วนของยางนะคะ ยางและล้อตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กเป็นแม็ก Oasis นะคะ แล้วก็ยางเป็นยางแฮนคุกนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็สามารถดีไซน์ได้เช่นกันนะคะ เลือกได้นะคะ ต้องการยางแบบไหนและแม็กแบบไหน ถัดมาค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นในส่วนของตัวครอบแก้มค่ะ ครอบกระจกมองข้างนะคะ ที่มาด้วยสีดำด้านนะคะ ถัดไปด้านบนค่ะ ด้านบนตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นในส่วนของด้านราวหลังคา ราวหลังคาตัวนี้นะคะ เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็กันสาดตัวนี้ตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ความเข้มของฟิล์มนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านพร้อมมือจับนะคะ ตัวนี้ใช้งานบ่อยเลยนะคะ ตัวสีดำด้านตัวนี้ก็จะป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดี และที่เด่นที่สุดเลยนะคะ ตัดกับตัวรถมากๆจะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ค่ะ อ่าแบบนี้เลย สติกเกอร์แบบนี้พี่ๆก็ดีไซน์ได้นะคะ ว่าต้องการให้รถของพี่ๆนั้นนะคะ มีสติกเกอร์แบบไหนนะคะ ลวดลายเป็นยังไงก็สามารถ request ได้เช่นกัน ในส่วนของด้านท้ายมาที่ด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านแบบนี้ นะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองค่ะ เบ้ารองมือเปิดฝาท้าย เป็นทรงปลายดาบแบบนี้ทรงยอดฮิตมากๆเลย เพราะว่าดูเท่นะคะ แล้วก็ตัวมือจับที่เป็นสีดำด้าน แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ สติกเกอร์ Ranger แบบนี้เลย เท่มากๆเลย หลังจากที่ตกแต่งไปแล้วนะคะ อุปกรณ์เดิมนะคะ เก่งเก่งทำการคืนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้ของใหม่ไปแล้วนะคะ ของเก่าก็ยังได้คืนอีกด้วย เดี๋ยวเก่งพามาดูด้านในนะคะ ของเจ้า เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ด้านในตัวนี้เช่นเคยเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่มากับโรงงานเลยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายพร้อมกับตัวนะคะ ปุ่มนะคะ มัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาด แปด นิ้วใช้งานง่ายมากๆเลย ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆค่ะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะสำหรับตัว สี่ประตูนะคะ เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็มีมานะคะ ในส่วนของถุงลมนะคะ นิรภัยนะคะ คู่หน้าก็คือมีมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ระบบนะคะ เอ บี เอส และ อี บี ดี นะคะ ตัวนี้ก็มีให้ลูกค้านะคะ ยังไงค่ะ หวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดา ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราคาอยู่ที่ แแปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยสนใจ Ford Everest ค่ะ หรือ Ford Ranger นะคะ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวเก่งจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงตัวนี้ฝากกดไลค์ค่ะ ในส่วนของช่อง YouTube ของเก่งด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของเก่งค่ะ ชื่อช่อง Ford เอ่อ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นทางเพจนะคะ เพจของเก่งชื่อโปรโมชั่น Ford นะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้เก่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งทำในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ